คชสีห์เข้าเล่นแทนครับ
เปลี่ยนผู้เล่นคนที่2ครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับเอาทางด้านโอเมโซออกแล้วก็ส่งทางด้าน
โอเมโซนะครับ โอเค
ศักดิ์พัฒน์ โคจศรีลงสนามแทนนะครับ เปิดมาจังหวะนี้ศิรวุฒิตัดได้สวยครับแม่ แย่งคืนมาได้ปาฏิหาริย์ เปลี่ยนมาที่ธีรศักดิ์ ให้ทางด้าน ศักดิ์พัฒน์ ใจทัศน์ พลิกสวยครับ ปาฏิหาริย์ บอลฟรีคิกก็เป็นกองเพนโทษ ศักดิ์พัฒน์ หยอดไปจังหวะนี้ครับ ศักดิ์พัฒน์ ยกมาจังหวะนี้แหมยืน บอลเปิดขึ้นไปกับไอ้โมงจังหวะนี้ แล้วก็เป็นธีรศักดิ์ครับ คือ ได้ขึ้นโมงอีกครั้งนึงนะครับดูภาพช้าครับจังหวะเปิดของศักดิพัฒน์นะครับ และนี่ครับ ได้ขึ้นโมงก่อนแต่บอลก็หลุดกรอบ เอลซาดี้ ม้วนมาแล้วจ่ายต่อมาจังหวะนี้แม่ครับ ชิรวุฒิ ศักดิพัฒน์เทที่รัตพงศ์ ได้มาทางด้านซ้ายแล้วจังหวะนี้ธีรศักดิ์ บอลล้นมาครับ แล้วศิวะ ยังตามไปรับได้ครับ ศักดิพัฒน์ เปลี่ยนมาทางซ้ายณัฐพงษ์ ให้มาที่ธีรศักดิ์ มันเป็นลูกทุ่มของพรามแบงคอกครับ พี่กวิน ณัฐพงศ์ ศักดิพัฒน์จ่ายยัดมาจังหวะนี้กรอบเขตโทษแม่ออกมาบล็อกได้แล้วยิงอีกทีหนึ่งของธีรศักดิ์คนนี้ก็ บรรจงเปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่เก็บบอลได้ครับบางกอกจ่ายต่อขึ้นหน้ามายังติดที่บรรจง ธีรวุฒิ เปิดมายังติดอยู่ที่บรรจงครับ เปิดเข้าไปจังหวะนี้ เอลซาดี้ถึงก่อนครับ เอลซาดี้โดนดุม ฟรีคิกลูกนี้ยิงเลยครับ